ลูกหลานมาแล้วมีหยังสิฝากสิตอนลูกเนาะมื้อนี้ก็อย่าตั้งเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงรวยรวยรวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆช่องเนาะ
ค่ะ
กาเจ๊จันจิลาพารวย แม่ดวงแล้วก็สายฝนเฮงๆเนาะฟ้าใสพารวย เบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวย พิมพรเบิกทรัพย์ เมื่อนี้ถือว่าเฮาสิถือเลขได้
ครับ
อุ้ยขนกิ้งดูเบามากแน่นแน่นตรงลิ้นปีเลย
อืม
สถานที่หมองนี่เบิกทรัพย์กับบ่ได้พา เอฟ ซี มาง่ายๆ เอฟ ซี จำได้บ่หลายปีขึ้นหลังที่เบิกทรัพย์ผ้ามาถ่ายคลิปอยู่หมองนี่ที่ถือเลขสามตัวแล้วมาบวงสรวงนะ
อ่าสุด
คือแม่ล่างเพิ่นมาเอาเลขอยู่นี่
อืม
หลังจากนั้นมาเพิ่นก็บ่ออกซ่องดอก
อืม
คือเพิ่นมาได้อยู่นี่เพิ่นมานั่งเทียมเอาส่งเอา
ค่ะ
มองนี่เนาะค่ะที่ เอฟ ซี เห็นนี่นี่นี่แต่กี้นะโด่งดังเทเด้
อืม
คือเจ้าตามข่าวๆที่จำได้เนาะเบิกทราบรู้จักกับเจ้าของหน้าเพิ่นเขตนี้มันสิเขตบ้านดุง
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ดีๆมื้อนั้นรู้สึกว่าฝนตกมืดฟ้ามัวดินบ่มื้อนั้นนะฝนตกหลายบัดอยู่ดีๆดินหมองนี่มันยุบลงเองเป็นหลุมยุบ
อืม
ต้นเขาต้นหยังพูนไปโผล่อยู่ทางคำชะโนดพูนนะ
อืม โอ
ก็เลย้ว่าเป็นหลุมยุบหมองนี่เนาะค่ะ
อืมเพิ่นเห็นหลักฐานเป็นต้นเขาไปโผล่อยู่พุ่นได้ติ
เห็นต้นสโนดบ่ต้นสโนดมีต้นเดียว
อ
อืม
มีต้นเดียว
ืม
บ่ไปบ่มาใส่ต้นสโนดได้นั่น
ต้นสนดติน่ะ
มีต้นเดียว
อืม
อ
อยู่แถวนี้คือืเป็นทงหน้าคน
ม ค่ะ
แล้วบัดนี้เนาะ เพิ่นก็เป็นสถานที่ลับสถานที่ปิดบ่ได้เปิดสำหรับคนที่เคยมาเปิดโชคเปิดลาภสิฮู้ดีในสายร่างทรงจะรู้ดีสายปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา มองนี่นะดังแห้งย่ามแรงนี่น้ำสิสีฟ้าน้ำบ่มีแห้งบ่มีบกนะคะ
อืม
เสียอย่างเดียวมื้อนี่เจ้าของหน้าเพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะเนาะ กะบ่เป็นหยังเดี๋ยวเบิกทรัพย์กะสิพาพ่อแม่พี่น้องขอโชคขอลาภ สิพา ขอโชคถูกแล้วก็ สิขอเจ้าหน้าเพิ่นเจ้าที่เพิ่นมา ล่ำมาบวงสรวงปู่กับย่าอยู่นี่ในรอบหลายปีได้ขึ้นมา เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่ ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาเพิ่นขึ้นมา จำศีล เพิ่นสิจำศีลแปลกอยู่เด้ เบิกทรัพย์จะได้มาช่วงเข้าพรรษาตลอดช่วงเพิ่นจำศีลหรือเพิ่นเอิ้นมาก็บ่จักมื้อนี้ มันมารอๆนี่แล้วก็เลยว่า ไปบ่ล่ะสิพาไปหม่องหนึ่งเปิดโชคเปิดลาภว่าซั่นคือหม่องนี่ล่ะค่ะ ไปขึ้นไปศาลปู่นำกันสิมีศาลอยู่ทางข้างเด้อบัดนี้
อ๋ออันอันต้นโฉนดสองต้นแม่นต้นโฉนดบ่น่ะ
ต้นสนดมีสองต้นแน่เนาะเออมีสองต้นเอาถ่ายรูปไว้พี่น้องน้ำพุด
สถานที่
เพิ่นหูแล้วว่าเฮามาน้ำพุดปุ๊บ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 
อืมเป็นฟอร์ดเลย
น่าจะเป็น
ค่ะ
ทางขึ้นทางลงของปู่ศรีสุโธ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ
ศรีปทุมมานะครับผม แต่อีกจักหน่อย
อันนี้มีต้นโฉนดอยู่สองต้นเนาะค่ะซ้ายขวาเลยเด้อพี่น้อง
เห็นบ่น้ำขึ้นพุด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 
ขอโชคขอ
เลิกแบบว่า
รอสักครู่นะพี่น้องเนาะ
บ่ฮู้ว่าฮอดไสน่ะเลิกแห้งลึกแบบ
อื ม
บ่ฮู้ว่าฮอดไสอยู่นี่นะ
อยู่กลางทุ่งนานี่พี่น้องล้อมรอบนี่มีแต่ทุ่งข้าว
แม่นกลางทุ่งนา เป็นทุ่งขาวบ่เป็นตาอันนี้เนาะ
ขึ้นมาได้จั่งใด เพิ่นว่าอยู่นี่ โพคำชะโนดพี่น้องคำร่ำลือเพิ่นมาเนาะ เพิ่นเคยเห็นเนาะค่ะ
เป็นที่จำศีลของปู่ของย่าแต่ว่าแปลกว่าเฮาได้มาอัน
เห็นพร้อมๆกับเอฟ ซีนี่ล่ะค่ะ
ช่วงที่ว่าเพิ่นจำศีล คือเข้าพรรษาน่ะค่ะ
อืม
นี่เด้อศาลเพิ่นจะมีสองศาล้โฮมคอกับ
โอ อันนี้ศาลเพิ่น
กับอยู่นี่ อืม
โตให้มันเข้า
มันเข้า
เลขเจ้าของน่ะเพราะเข้าบ่ได้เนี่ย
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีปูสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอะหังวันทา นาคาธิบดีปูสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอะหังวันทา นาคาธิบดีปู่ศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเจมิ นิมนต์เด้อปู่เอ้ยเอิ้นลูกหลานมาแล้วมีหยังสิฝากสิตอนลูกเนาะมื้อนี้ ลูกหลานคืออยากได้โชคได้หมาน อยากได้น้ำอีพอเด้งวดนี้เนาะ ถ้าลูกถือเลขตัวนี้สามตัวขอให้เป็นโชคเป็นหมานขอให้เป็นบุญบารมีลูกเด้อ ลูกสีมาร่ำถวายบวงสรวงเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าอยู่นี่เด้อพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภควากรยาตรังเอเตมากยตังเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงรวยรวยรวยด้วยนะโมพุทธายะอุอะอุอิปริวันตัง อุอะมหาคยาตรังเอเตคราอังกะสะอังกะสะอังกะสะอหังนุกาอหังนุกาอหังนุกา อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตยัตโนยัตนังยัตตังยัตติอุอุอิอิปริวันตังพันเตสังโฆนะโมพุทธายะ พุทธังประสิทธิ์ธรรมังประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยนะโมพุทธายะเงินไหลนองทองไหลมานะจารีติ สาธุเด้อปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานลูกหลาน บ่มีโชคมีลาภลูกหลานสิมาเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวง น้ำปูนี่ละเอิ้นมาแล้ว บ่มีผู้สร้างผู้แปลงถือกหลายลูกก็สิให้หลายถือกหน่อยก็สิให้ตามกำลัง หวดนี่ แขนแขนเด้อปู่เด้อ มันสิมาตัวใดปู่ขอให้มันหมานขอให้ลูก ได้ลูกห่างลูกมี ตังบังเกิดเปิดโลกอรหันต์คำอังบังเกิดเปิดโลกอรหันต์ทังอัตโตโทอัตทังอุต สะโตพุทธัง เกิดตัวเตให้ทาน โอ้ยลูกมาแล้วล่ะ ลูกก็อยากได้โชคได้ลาภแน่ พอได้มาบวงสรวงปู่นี่ล่ะ ขอให้ได้ให้มาเด้อปู่เอ้ย อ๋อ เพิ่นว่าเลขมันมีหาเพิ่นว่า อ๋อ รอเลขถูก รอเลขถูกเด้อพี่น้องแต่ว่า ปู่เพิ่นให้สี่ห้าเลขห้าร้อยมาแล้วก็เป็นเลขสี่ แต่ว่าปู่ที่ อยู่ลานพญานาคนะให้มาเม็ดเดียวหางเดียว ถ้าเกิดว่าถือกะมาบวงสรวงนำกัน แต่ที่สำคัญที่ได้บูชาองค์งาลงลานถ้ำ สามตัวนั้นได้มาแล้วแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นให้สี่ห้า เปิดโชคนำกันเด้อพี่น้องอธิษฐานจิตเอา รอเลขถูกอยู่นี่ ถ้าตัวใดบ่ถือกระโลบออกเด้อปู่คันสิออกสี่ห้าก็ให้มีสี่ห้าในเลขถูกเด้อ คันบ่มีก็บ่มี เดี๋ยวรอเลขถูก เอฟ ซี
รอเลขถูกเนาะ
เพิ่นว่าเลขตัวนี้ให้ซื้อเอาหลายๆเพิ่นว่าที่ปู่เพิ่นไปบอกนะเจ็ดสี่เก้านะ
เจ็ดสี่เก้านี่บ่
เพิ่นว่าซื้อเอาหลายๆให้มันได้ตั้งหลักเพิ่นว่า
อืม อืม อันนี้เป็นปู่ศรีสุทโธ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อืม
ที่หลุมเนี่ยก็หลุมยุบปะติ
หลุมพญานาค
หลุมพญานาคนะครับผม
เดี๋ยวถ้าเลขถูกจะเข้าเด้อ
เพิ่นบอกซื้อตัวใดได้หลายกว่าค่ะ
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้าซื้อเอาหลายๆ
เจ็ดสี่
ซื้อเอาหลายๆ
ครับ
ฟังเด้อพี่น้องมาหอดหมองทีเบิกทรัพย์แล้ว
เจ็ดเก้าแต่ว่าเบิกทรัพย์ว่ามักตัวนี้เด้
แม่เบิกทรัพย์เพิ่นพามาเบิกทรัพย์เนาะค่ะปู่บอกว่าผู้ใดอยากได้หลายซื้อเอาเลย
เบิกทรัพย์พามาขอเนาะ
เจ็ดสี่เก้าซื้อเอาเยอะๆ
มักสี่เก้า
ครับศรีสุทโธนะพี่น้องเนาะ
มันสิออกให้เฮาบ่ตัวเก่า
หกนาที
นี่ล่ะมาอยู่สองตัวนี่ล่ะเดี๋ยวถ้าฟังเลขถูก
สี่เก้าสี่
บ่มีก็อย่าออกเด้อเลขถูกมือคือบ่มีพอโตละสิบ่ถือเลขเฮาซะบ่ เนาะเลขถูกบ่ออก
ค่ะของเจ้าของมาเสือค่ะ
สาธุเด้อปู่เอ้ย ถ้าเลขสามตัวบนงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกสิแต่งตัวงามๆมาฟ้อนรำถวาย พร้อมเครื่องบวงสรวงก็สิหานางรำมาฟ้อนให้ปู่เบิ่งงามๆเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าอยู่นี่เด้อให้มันสามตัวให้ออกตัวเจ็ดสี่เก้า ลูกซื้อหลายเด้ตัวนี้นะเหยียบไว้ให้ลูกคักๆเด้อปู่ย่าเอ้ยเหยียบไว้คักๆเด้อ บาทนี้ยังมาเสี่ยงเอาเลขสองตัวเท่านั้นรอเลขถูกปูเท่านั้นว่ามันสิตรงกันบ่ สาธุ
อันที่เกตซี่เก่านี่มาได้จังไดก็ค่ะ
ปู่เพิ่นมาเข้าฝันบอกหลายมื้อแล้วว่า คันบ่มีเลขให้เขาน่ะเอาเจ็ดสี่เก้าไปปล่อย
อืม
เอาไปให้ปล่อยให้คนฮู้ว่าซั่น
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาหมองหลุมยุบนี้เพิ่นมาบอกตัวใดค่ะ
สี่ห้าห้าสี่
มัง โอ
ที่แรกมันมาหารอบสองมาสี่ก็ได้จับใส่กันซื่อๆมาคนละตัว
้ โอ้มามาเทละตัว ร้อยมาบ่ค่ะ
แม่น อันนี้คือเขาเจ้าว่า
ค่ะ
เฮาก็บ่ฮู้ประวัติปานใด
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆร่างทรงหรือว่าเขามาขอเลขเขาถือจนได้ตั้งศาลศาลนั่นก็แม่นศาลนี้ก็แม่น
อืม
ถือจนได้ตั้งศาลคนมาไหว้มาขอเลขเป็นประจำ
อ๋อ
แต่ต้องได้บนเบิกทรัพย์บังเอิญมา บังเอิญอยากมามื้อนี้
ค่ะ
คืออยากพาทีมงานเนาะเปิดโชคเปิดลาภมันคือถือยากแท้ว่าซั่น
ค่ะ
มาฮอดเพิ่นได้ว่าเพิ่นได้ต่ำเนาะตั้งแต่อยู่ข้างล่างนั่นล่ะ ตัวนั้นล่ะมึงเอาพันคูณพันโลดเพิ่นว่า ให้ปลดหนี้ปลดสินให้ร่ำให้รวย
อืม ค่ะ
ให้ได้สามตัวโลดเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็บ่คักใจก็สิมาถามเพิ่นอีกหั้นนะว่าได้ตัวใด
เพิ่นบอกว่าตัวใดก็พันคูณพัน
เจ็ดสี่เก้า
เกตซี่เก้าพันคูณพันเลย
ตำเบิดมื้อเลยมื้อนี้ว่า
อ๋อ
มึงสิไปเอาเลขเขาหยังมึงไปซื้อเลขมึงหั่นน่ะเอานักๆซื้อนักๆซื้อเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
โอ
อดบ่ได้ได้ยกโทรศัพท์ไล่ซื้อเขา
้
ซื้อไว้พันคูณพันเลยเด้เจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่หก
อืม ตัวเดียว
บ่คักใจสิมาเอาหอดว่างปูหมองปูจำศีลนี่แหละ อืม
อืมค่ะ
บ่คักใจนี่เด้
ต้องค่อยรับชม
แม่
แล้วมาแล้วจุดธูปออกมาแล้ว
ถูกได้มาแล้วเด้อค่ะ
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่เนาะ ธูปออกมาแล้วงวดนี้
ส่วนมากมันสิออกตัวหนึ่งเวลามานะ แล้วก็บ่ได้มาง่ายๆโลดมันสิมีอุปสรรคโลด
อืม
ถ้าดวงเฮาบ่ถึง
ค่ะ
คันดวงถึงเพิ่นก็สิได้มาเพราะว่าหม้องนี้เป็นหม้องจำศีลของปู่ เห็นบ่
พี่น้อง
ค่ะ
อันนี้คือศาลปู่
อืม
ศรีสุโธนะพี่น้องเนาะเป็นทางเข้าทางออกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวที่ตำเบิดมือนะมือนี่เนาะ
ค่ะ
ตำอยู่เบิดมือคือเจ็ดสี่เก้าซื้อเอาแม่มึงซื้อเอาแม่มึงซื้อเอาให้รวยพันคูณพันมึงซื้อเอาหลายๆมึงจะซื้อหน่อยให้มึงแก่ง่ายๆเพิ่นว่า
พันคูณพันเลยเนาะเพิ่นบอก
บอกอยู่เบิดมือมือนี่โอ้ยตั้งแต่เมื่อวานพุ่นเมื่อวานเลยอดบ่ได้กดไปซื้อพันคูณพัน
อืม อืม
เจ็ดสี่เก้า
มื้อนี้ก็เอาอีกแล้ว เอาแม่เจ็ดสี่เก้าสามตัวพันคูณพันเอาอีกแล้ว
อืม อืม
ใจแบบมามานี่เพิ่นก็ตำอยู่ข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยตำนะเอิก
ค่ะ
เจ็ดสี่เก้าเด้ออย่าบ่นตัวอื่นเพิ่นว่า
อืม
พี่น้อง
เจ็ดสี่เก้า
นั่งเอาได้สี่ห้าเลขทูบหนึ่งสามสี่
ลาง นั่งเอาสี่ห้า
แมน
จุดทูปได้หนึ่งสามสี่เลยพี่น้องเด้อ
แมนเลขทูบมักมาสองตัวเด้อค่ะ
อันนี้
เด้อมักมาเลขล่างสองตัวเวลามาเอานะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ค่ะกันถือกะมาเลี้ยงเพิ่นบวงสรวงน้ำกัน เปิดโชคเปิดลาภมีหมองนี่ล่ะที่เบิกทรัพย์มาละซูนคิงคันหมองอื่นก็บ่ค่อยซูนปานใดหึพี่ดาเห็นเลขหยังเลขสี่เลยตาโอ้ยหนึ่งสามสี่อายุโอปอครบรอบวันเกิดเพิ่นเด็กบ่ทันได้ออกอยู่สามสี่
อืม ค่ะ ค่ะ ฝันฝันว่าจั่งใดเกาะค่ะ
เบิก ฝันว่าเพิ่นย้ายอ่างพญานาคมาไว้หน้าศาลแล้วเพิ่นเฮ็ดอ่างแตกเป็นเฟียงเป็นเฟียงแตกซ่าซ่ายเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาดนี้ก็เลยโจมปู่ว่าซั่นเจ้าเฮ็ดอีหยังอ่างพญานาคแตกแล้วบอกแล้วอย่าย้ายอย่าย้าย
ค่ะ
เพิ่นได้ว่าแตกกระสร้างมันตัวแห่งดีตัวแตกสะแตกซ่ายเพิ่นว่าบาดนี้เขาเจ้าเลยเขามาขอเลขเฮ็ดจังไดเขาสิมากราบปู่กราบย่าขอเลขแล้วสมขึ้นนั่นแล้วแท้ขึ้นนั่นใหญ่ศาลแล้วแท้ก็เอาไปปล่อยเขาก่อนเพิ่นว่าให้เขาไปโหลดแจกเขาไปโหลดซุ่มไม้เขาถือวัสุคนตัวใดสิแจกเขาหนึ่งสี่เก้ามื้อนั้นออกตามเล่าเก้าสี่
อืม อืม
ตำลาวอ่ะแตกไปแล้ว
พันคูณพันไปเลยเด้อพี่น้องเด้
แมนมื้อนี้ปู่อยู่นี่เพิ่นเอิ้นมาหา
อ
เขาว่างมาเสริมดวงเสริมบุญบารมีเพิ่นกระซูนเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสามสี่
ค่ะ
แต่ว่าจัดหนักๆเลยเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสิบเก้าหนักหนัก
แมน เพิ่นมีแต่บอกไปเอาอีกไปเอาอีกซื้อปานใดก็บ่พอไปเอาอีกว่าซั่น
พันคูณพัน โอ้ โอ้
นี่งวดนี่ล่ะบอกไปเอาอีกไปเอาอีก
ย้ำแล้วย้ำอีกอะค่ะ
ย้ำแล้วย้ำอีก
เอาพี่น้อง
อันซื้อแล้วเมื่อวานยังบ่พอมื้อนี้สิคุ้มเฮาซื้ออีกคิดเบิ่งโลดเบิดมื้อเลยมื้อนี้
เอา
โอดบ่ได้อั่นตัวก็เลยได้มาฮอดพี่เหยียบไว้เด้อปู่เหยียบไว้เด้อเลยว่าจั่งซี้
เดี๋ยวจะบุญก็ตำเนาะ
เว้ยเอาแขนแขนเหยียบไปเด้อนี่นี่นี่สามตัวเด้อปู่
ได้บ่คะ เอามาจัดขัดพานพี่น้อง
ที่เห็นอีหลามาล่ำถวายเด้อปู่เด้อ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ปู่มาให้แล้วพันคูณพัน
สิได้มาเลี้ยงปู่มีไผมาเลี้ยงเพิ่นโดนแล้ว เขาเจ้ามาบ่ถึง
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ